สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจครับ ย่างเข้ามา วันนี้พาพี่พาน้องมานี่ครับ ตัดปาล์มครับ แต่ผมสิแนะนำวิธีตัดสำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับเซียนบ่แนะนำครับ เพราะว่าเพิ่นเก่งแล้ว แต่ผมสิแนะนำสำหรับการตัดปาล์มที่เฮาบ่ต้องไปตัดทางทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ทางทางลุ่ม เพราะมันเป็นปาล์มอายุน้อย ปาล์มอายุน้อย เฮาสิตัดแบบว่า เอาแต่ทลายปาล์มเนาะพี่น้อง วิธีการสังเกตครับ ว่าขวัญปาล์มนี่ เหง้าปาล์มนี่อยู่หม่องใด ก็คือเฮาเบิ่งเกลียวใบครับ นี่คือเกลียวทาง เกลียวใบนี่ วันนี้เพิ่นบิดมาทางขวาครับ เหง้าทลายเนี่ย มันสิอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เนี่ย อยู่ตำแหน่งนี้เลย ระหว่างนี่แหละครับนี่ อยู่ตำแหน่งนี้ เฮาแทงเข้าตำแหน่งนี้ครับ มันจะขาดเลยครับนี่ การเบิ่งปาล์มสุก เฮาเบิ่งนี่ครับ ลูกมันแดงแล้ว แล้วก็เนื้อมันเหลืองแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะแทงให้เบิ่ง อ่ะ ถอยก่อน ตากล้อง นี่เฮาสิบ่แต่งเอาทางมันออกพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่วิธีแทงเลย นี่ เฮาสิบ่เอาใบนี้ออก สิบ่เอาออกเลยนะครับซุมนี้ เพราะว่าเอาออกใบนี้ใบเดียว เพราะว่ามันยังบ่ทันได้เคยแต่งออกครับ แทงเข้าตรงๆ งัด เห็นบ่ครับ ขาดเลยครับพี่น้องนี่ ขาดแล้ว ยกออกเลย นี่ หัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เบิ่งตัวนี้ดู มีบ่ มีบ่ มีอยู่บ่
บ่
ไป ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นการแทงแบบง่าย และเฮาบ่ต้องเก็บใบ มื้อว่างเฮาจั่งมาแต่งใบแต่งทาง แต่ตอนนี้เฮาสิบ่แต่งใบแต่งทาง เพราะว่าเฮาใช้ว่าเฮาแทงเอาแต่หัวด้วยความเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งต้นต่อไปครับ เพราะว่าปาล์มเนี่ยมันจะมีบิดซ้ายกับบิดขวาครับ เมื่อกี้จะเป็นบิดขวาครับ เดี๋ยวหาเบิ่งต้นบิดซ้าย ผมสิได้บอกพี่น้องกันครับ ปาล์มรอบนี้น่าจะบ่ได้หลายกิโลครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ตัดไปแล้วเนาะ เฮาตัดอาทิตย์เว้น 2 อาทิตย์ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ตัดไปแล้วครับ อาทิตย์นี้มาตัดอีก ปกติมันต้องเว้นครับ อาทิตย์นี้สิบ่ได้ตัด ก็เลยได้มาเริ่มตัดครับ น่าจะได้บ่หลายกิโลครับ ปกติก็ได้ 500-600 กิโลครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง อีกหัวหนึ่งครับ หัวนี่ก็เป็นปาล์มที่ทางบิดไปทางขวาคือกันครับ แต่เฮาสิแทงโดยที่เฮาบ่ต้องเอาใบนี้ออก เอาใบนี้ออกนะครับเนาะ เพื่อว่าเฮาสิทิ้งใบ ทิ้งทางไว้เลี้ยงต้นมันนำครับ เฮาจะบ่เอาจอนขึ้นหลาย เฮาสิจอนขึ้นเอาส่ำหนึ่งตามสภาพต้นความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิแทงออกเลย สุกแล้ว เหมือนเดิมครับ ตากล้องก็เบิ่งทางนี้ นี่ก็จะเป็นปาล์มบิดขวาครับ เฮาก็แทงเข้าตำแหน่งนี้เลยครับ นี่ เข้าตำแหน่งนี้เลย จึ๊บ ขาดแล้วครับนี่ ขาดเดียว เสียมแทง ยกออกไปเลยครับ ง่ายๆ สบายๆ เลยครับ เร็วๆ นะครับ ไป โอ้ เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าด้วย โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะเบิดทุกต้นแล้ว นี่คือหัวสุดท้ายที่ผมแบกอยู่ กะถ้ามีเทคนิคหยังดีๆ เกี่ยวกับการแต่งปาล์มหรือว่าตัดปาล์มที่เร็วที่สุดครับ ให้มันเร็วที่สุด แข่งกัน แข่งกับแดด แข่งกับแดดกับสภาพอากาศ คือนี่คือเทคนิคที่ผมตัดให้มันได้เร็วที่สุดครับ โดยที่เฮาอาทิตย์นี้เฮาสิบ่แต่งใบทิ้งเลย เฮาก็สิเอาแต่หัวอย่างเดียวเนาะครับเนาะ กะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ สำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปขนปาล์มขึ้นรถครับ ไป